ดูศพเพื่อนข้างๆด้วยนะไอ้ปืนวนอ่ะ
อุ้มเหรอมีอุ้มเหรอ
ไม่เราซ่อนศพด้วยนะเพื่อนเราซ่อนด้วยเหมือนกันนะเว้ยเข้าใจปะ
อ่าฮะ
ไม่ให้วาคอยซ่อนก็ได้แบบคนหลังบ้านคอยซ่อน
เข้าไปตันเลยป่ะหรือจะรอรับ
ไหนมันอยู่ไหนอะผมยังไม่เห็นมันเลยอะ
ข้างหน้าเลยโกดังข้างหน้าเนี่ย
เลเวลหน้าแล้วแหละผมว่าอ๋อตอนนั้นเฮ้ยชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลยทำเลยดีทำเลยเออชาร์จเลยชาร์จเลย
มา
ตามคอนตามรถไอ้แบงค์นะสีเหลือง
ชาร์จเลยชาร์จเลย
พูดดีๆนะเพื่อน
ตามไม่ทันไฟกลางตามไม่ทันรีบมาเพื่อน
ชาร์จเลยชาร์จเลย
ตามรถไอ้แบงค์สีเหลืองนะ
ชาร์จไปเลย
ชาร์จสีเหลือง
เอ้ยมันลงรถอยู่ที่เบา
เอาเดี๋ยวสวยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลยต้องไอ้ตีต้อง
สวยสวยสวย
ลงกลางเพื่อนลงกลาง
เฮ้ยหลังบ้านออกหลังบ้านออกหลังบ้านออกวางอีพีนะ
หลังบ้านออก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 ปืนหลังบ้านออกนะ
ออกออกเพื่อนวางอีพีออกออก
เพื่อนที่ตกขวารีบกลับไป
แบงค์วางอีพีไม่ได้แบงค์
เบรกกลางไฟหน่อยเบรกกลางไฟไม่ได้เยอะหน่อย ไอ้ปืนเอาตัวล่าหน่อยนะมันน่าจะจับปืนนะปืนกับปืนอ่ะ
พี่ปืนซ้าย
มึงเล่นกันเป็นโซนนะ
48พี่หยองสีดำ
เห็นแล้วเห็นแล้วมาปั๊มหน่อยได้ปะ
ยังไม่มี
เขาออนฟุตนะเขาออนฟุตตรงรถเลยเขาหลังออนฟุต
ไอ้วายวาซ่อนศพดิวาวา
คนตกซ้ายขอแก้หน่อยแก้หน่อย โจมาช่วยหน่อยโจ
ไปพี่
แกอยู่แกอยู่ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
พี่มาไม้แรก
ไอ้วาส่งกลับมาวาวาส่งกลับมาวามันเห็นปะ
รอ
โอเคส่งมาหน่อยพี่หยองได้3ศพแล้ว
หยองรอดปะ
โจกลับบ้านโจกลับบ้านโจ
อยู่ข้างหลังเอ้ยปืนมา
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ผมตกกับเรื่องช่วยก่อนพี่หมาจุ่มอยู่พี่หมาจุ่มอยู่
ไม่หมาจุ่มไม่
มาเลยหยิบศพหยิบศพข้างหน้า
บ้านเยอะมากพี่
ไอ้เงี้ยตรงกลางตรงกลางอย่างเงี้ยตรงซ้ายกลับมาตรงกลางตรงซ้ายกลับมาตรงกลางตรงหน้าก็ได้กลับมาตรงกลางโอเคอะ ไฟอย่าแยกไฟอย่าแยกเล่นดีๆกลับมาตรงกลางกลับมาตรงกลางยิงเบรกซ้ายมือกลับมาตรงกลางได้ มันจะทะลุมามันจะทะลุมายิงเบรกมา
คันเหลือง
ไอ้วาไปไหนไอ้วาศพไปไหน
มันแอบได้
มันจับผมมาก
เขาทะลุมาแล้วโอเคกับไปหมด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 
ยิงให้แล้วกูยิงให้แล้วถือศพกลับอีก
เฮ้ยโอเคกับไปหมด โอเคกับไปหมดโอเคกับไปหมด
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านศพดึงศพดึงศพ
ลา
กลับบ้านให้หมดกลับบ้านให้หมดกลับบ้านให้หมดหยิบศพออกด้วย
สองคนฝ่ามือเทล
ปืนเอาฟุตตก
ไม่มีศพหรอ
โอเคดึงศพ
ตายสวย
ตายเหลือปืนตัวเหลือปืนอีกตัว
คือแล้ว
ดึงศพดึงกลับบ้านมากลับบ้านมากลับบ้านมากลับบ้านดึงศพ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 เมื่อศพมา
เอ้ยมันกลับบ้านเลย
ตายเป็นตาย
ไม่ต้องไอ้ม้ามันเดินมากลางไฟมา
ยิงให้ผมยิงให้หลังบ้านชิวชิว
ไม่ต้องเห็นนะ
ยิงปืนขวามือหน่อยเดี๋ยวทำให้
ศพมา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 
ปืนขวา
กลับมากลับมาตรงกลางกลับดีตรงกลางกลับดี
ตรงกลางตรงกลางกลับ
กลับหน่อยเตือนเพื่อนกลับหน่อย
เฮ้ยกลับบ้าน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 ตัวนี้กลับบ้านตัวนี้กลับบ้านตัวนี้กลับบ้าน เฮ้ยกลับบ้านนี้กลับบ้านนี้ เฮ้ยไม่วัดเดียวแล้วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไม่วัดเดียวแล้วกลับบ้านหน่อย
ปืนขึ้นรถหน่อย ขึ้นรถหน่อยมันโดนแล้ว
คือแล้วเพื่อนคือแล้วใจเย็น
เดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเล่า
เบรกกลางไฟยิงเบรกกลางไฟเพื่อนยิงเบรกกลางไฟ
ไอ้ปืนขอขาตาหน่อยปืน
พี่โดนเก้าพี่โดน
เฮ้ยจับปืนออนฟุตมาเลยจับมือปืนออนฟุตมาเลย
ไปมา ไอ้พี่เอามา
ไปด้วย
ไอ้ยันด้วยยันด้วย
ขวาได้
ไอ้ยันด้วยยันด้วย
ไอ้ขวามือปืนนอนฟุตสองตัวนะฝั่งขวา
เหนียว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 ไล่เหนียวไล่เหนียวไล่
ไอ้เหี้ยไม่เจียวเจียวน่ารักเจียวน่ารักตายแล้วเจียวน่ารักตายแล้วอ่ะน้องเจียว
เฮ้ยผมตัวน้องอีโวดิ
สวยตาย
จับปืนดิจับปืน
เหนียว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 หยิบศพมาหยิบศพมาเหนียว
ศพมา
เจ้าไอ้เหี้ยผมช่วยบอส
นี่ไม่ติดรอบไปนะ
ไอ้ GDP ฟ้าใครอ่ะมึงมาหลังบ้านเรา
มึงจับปืนมันดิมึงจับปืนมันดิ
ตีดิตีดิตีดิเออตีดิหัวแขกโป๊กเออรั่วเอาสวยเอาสวยสวย
สองมาจบแล้ว
โคตรสวยเอาตายตายไหม
ศพฟังพี่น้อง
ต้องถือศพอ่ะต้องถือศพ
เออ
เฮ้ยเฮียมึงเชื่อกู
หมุน
ถือศพนับ
จะดิอ้าตายไปเลยยืนโง่ทำไมอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
ทำไมเป็นไรควายไอ้
ของบ้านมันน่ะพอแล้วกลับไปถือศพจะนับศพ
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านลักกี้กลับบ้านลักกี้กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ไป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 
สวยสวยสวย
กลับบ้านมานับศพหน่อยเพื่อน
ทำไมไม่แพ้วะอยากแพ้วะไอ้เหี้ย เต็งว่ะ
กลุ่มห้าที่บ้านเรา
ศพเร็วเร็วเร็วทำเวลาได้
ไม่แพ้ขี่วะ
พี่เอาลงมา
น่าเบื่อ
พี่จอดรถท่าเทลเห็นไหม
เฮ้ย18ที่ไม่แต่มันหลุดไหมสีเหลือง
ไม่ มาถือศพก่อนมาถือศพนับคนก่อนเพื่อน
นับคนนับคน
ทำไมมันไม่แพ้วะ
กลุ่มห้านะ
อีเหี้ย
เร็วเร็ว
มาเร็วอย่าช้า
อย่าช้าแก๊งอื่นเขาอุ้มมันอยู่
เร็วเร็วเร็ว
แล้ว
บนแท็กมาแท็กแท็กขาสามแท็กสามบนแท็กขาสามขาสามเพื่อนบนแท็ก
เร็ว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 แบ่งกลุ่มห้าดิแบ่งกลุ่มห้าดิ
อย่าเพิ่งบัฟอย่าเพิ่งบัฟอย่าเพิ่งบัฟนับคนก่อนเพื่อนใจเย็น
เฮ้ยมึงจะบัฟกับเหี้ยอะไรเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเราต้องรอ EMP เราต้องรอ EP อยู่แล้วรถเราเต็มเลยเนี่ยรถเราโดน EP เต็มเลยรอ EP หมดก่อน
เดี๋ยวเติมไปเต็มเติมไปเต็ม
เรียนไปกูเพื่อน
นั่งดิคุย
ศพขาดเนี่ยศพเหลือศพนึงเนี่ย
ไอ้ตัวไหนครบแล้วตัวไหนครบแล้วนั่ง
ขัดพี่ติ๊กพี่ติ๊กมีขัดหนึ่งพี่ติ๊ก
ไอ้ครบแล้วนั่งครบแล้วนั่ง
มาเอาศพคนนึงศพคนนึงเนี่ยอยู่เนี่ย
มี36มี36
ยิงหลังบ้านอะไรวะ
36 36ศพน่าจะรอดไป4ป่ะ
ไม่อยู่ตรงนี้ศพนึงเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
ตรงไหนตรงไหนแหละรวมแล้วรวมแล้วพี่บ๊อบ
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยตีมาดิกูจะอุ้มมันอยู่ไหน
อยู่ที่ผมครับบอส
ถือดิถือดิ
เอามาดิ
ไปเอาศพที่แอบมายังอ่ะ
มานี่มาไอ้สัตว์
เท่าไหร่
กูขอแก้หน่อยวะ
37 37
37ใช่ปะไอ้ละไอ้หลอดมาเลย
รอบนี้มึงเอ๋อแน่เหี้ย เอาแม่งจริง
ศพที่ถือไอติมอะมึงเมมๆหน่อยนะเว้ย
เฮ้ยไปซ่อมรถวิ่งไปซ่อมรถเร็วๆวิ่งไปวิ่งไป
ไอ้หลอดมาไอ้ละไอ้หลอดมา